กรณี 7 คนไทยที่ถูกทางการกัมพูชาจับกุมตัวไปนั้นเนื่องมาจากความไม่ชัดเจนในหลักเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับซึ่งในส่วนนี้หนังสือ 33 ประเด็นถามตอบราชอาณาจักรไทยกำลังจะเสียดินแดนซึ่งจัดทำขึ้นโดยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นเคยได้ตีแผ่เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วจะเป็นอย่างไรติดตามรายงานของคุณวรรัตน์ภูษาทองครับ
ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่บนผาเป้ยตาดีของเทือกเขาพนมดงรัก เดิมนั้นตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านภูมิสรอนตำบลบึงละมู อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษโดยซากปรักหักพังของปราสาทหินแห่งแรก สามารถย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่ 9 กัมพูชาได้ยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก ให้ไถ่คืนปราสาทพระวิหารให้กัมพูชาในปี 2502 หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้จัดตั้งทนายความต่อสู้กันบนศาลโลก จนมีคำพิพากษาให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชาในปี 2505 ไทยได้ประท้วงคำพิพากษาและสงวนสิทธิในการที่ประเทศไทยจะเรียกร้องปราสาทพระวิหารกลับคืนในอนาคตอย่างไรก็ตามในคำพิพากษาของศาลโลกไม่ได้ระบุว่าพื้นที่ตั้งของตัวปราสาทและพื้นที่เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา ปี 2548 กัมพูชาได้ยื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกต่อองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกแต่คณะกรรมการมรดกโลกได้ให้กัมพูชายื่นเอกสารใหม่เกี่ยวกับเขตกันชนซึ่งอยู่ในดินแดนไทยและแนะนำให้กัมพูชายื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารและพื้นที่รอบนอกตัวปราสาทร่วมกับไทย ปี 2550 กัมพูชาได้ยื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารอีกครั้งโดยมีการแนบบันทึกช่วยจำต่อเอกอัครราชทูตกัมพูชาและเสนอขึ้นทะเบียนร่วมแต่คณะกรรมการมรดกโลกได้เลื่อนการพิจารณาออกไป 18 มิถุนายน 2551 พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้รวมตัวกันเพื่อขับไล่นายนพดลปัทมะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้นซึ่งได้ลงนามในแถลงการร่วมไทยกัมพูชาเพื่อสนับสนุนการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกเท่ากับเป็นการยอมรับว่าพื้นที่รอบนอกตัวปราสาทจำนวน 4.6 ตารางกิโลเมตรที่เป็นดินแดนไทยตามอนุสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสคริสตศักราช 1904 กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งต้องมีการจัดทำเขตแดนใหม่
อย่างไรก็ตามเนี่ยปัญหาเรื่องอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนเนี่ยนะครับเขตแดนก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ พวกเราเองต้องมีความรับผิดชอบว่า กระบวนการในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยต้องไม่กระทบต่อดินแดนนะครับอาณาเขตของประเทศไทยด้วย ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนกระบวนการที่เราได้พยายามผลักดันในเรื่องนี้เนี่ยไปตั้งแต่แรกก็คือว่าเราไปดูแล้วกระบวนการในการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันไม่ชอบด้วยหลักการเหตุผลและกระบวนการที่กำหนดไว้ในเงื่อนไขกติกาของอนุสัญญามรดกโลก
ในที่สุดวันที่ 8 กรกฎาคม 2551 คณะกรรมการมรดกโลกก็ได้มีมติให้ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร โดยกัมพูชาได้มีการส่งแผนผังรอบตัวปราสาทพระวิหารกินพื้นที่เข้ามาบนผืนแผ่นดินไทย และให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการประสานงานระหว่างประเทศจำนวน 7 ชาติเพื่อบริหารจัดการพื้นที่ โดยทางการไทยไม่ได้ทักท้วงที่กัมพูชา ส่งมอบแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ต่อคณะกรรมการมรดกโลก และคณะกรรมการประสานงาน 7 ชาติ การรุกล้ำและยึดครองแผ่นดินไทยของกัมพูชา เกิดขึ้นมานับตั้งแต่กองกำลังทหารของไทย ได้ถอนทหารออกจากบริเวณเขาพระวิหาร โดยที่ผ่านมาชาวกัมพูชาได้มีการจัดตั้งชุมชน และขยายตัวออกไป จนมีการก่อสร้างวัดสิกขาคีรีสวาระรวมทั้งมีการยึดครองแผ่นดินไทยบริเวณปราสาทตาเมืองทม ปราสาทโดนตรวน ปราสาทตาควาย ภูมะเขือ ช่องตาเท่า และถนนสีเพนซึ่งพื้นที่ทั้งหมดคือพื้นที่ที่กัมพูชา อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนตามแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ที่แนบไปกับคำขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร ล่าสุดยูเนสโกยังได้มอบเงินให้กับกัมพูชาจำนวน 50,000 เหรียญสหรัฐ เพื่อให้ซ่อมสร้างตลาดในแผ่นดินไทย โดยกัมพูชาอ้างว่าไทยได้รุกรานกัมพูชา ในดินแดนของกัมพูชาตามแผนที่มาตราส่วน1:200,000 สถานการณ์ที่ผ่านมาประเทศไทยจึงตกเป็นรองในทุกด้าน แต่ทางการไทยกลับยืนกรานว่าทุกอย่างไม่มีปัญหา